องชาวเรียว มากินส้มตำนำกัน คนเดียวก็เฟี้ยวได้ เป็นอีแจ๋วเฝ้าบ้านจ้ะ บ่มีไผอยู่บ้านจ้ะ หลานก็บ่อยู่ อยู่ผู้เดียว นึกอยากมามะ หน้าตาดี <laughs> หน้าตาส้มตำดี แต่อร่อยในรูปแบบฉบับของเราอะทุกคน มาเด้อจ้า มากินนำกัน มาเบิ่งว่ามันสิกินเบิดบ่พี่น้อง มันสิกินเบิดบ่
แม้แต่หมู่บ้านก็ไม่สามารถ
แท มเดี๋ยวแล้ว เราก็กินหมดนะจ๊ะพี่น้อง
ฉันยืมเงินจาก
ดีใจกับตัวเอง <laughs> บ่เคยกินส้มตำเบิดจานจ้า
ใจกับความเข้าใจและน่าสงสารคน
เกลี้ยงตับ <laughs>
เจ้านายเห็นด้วยกับชายหนุ่มและจ่ายเงินให้เขาทันทีและก็ให้ชายหนุ่ม
แซ่บๆ